ภาษามังกร นายท่านไม่สามารถเปล่งเสียงพูดของมนุษย์ได้ เดชะบุญที่เป่ยหมิงสามารถเข้าใจภาษามังกร โอ้ โอ้ เป็นแบบนั้นเองเหรอ นายท่านกังวลว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนร่างกลับเป็นมนุษย์ได้ และจะต้องอยู่ในร่างมังกรที่แท้จริงต่อไปในวันข้างหน้า ข้าคิดว่านายท่านไม่ต้องกังวล ตราบใดที่นายท่านบ่มเพาะวิชาเทพมังกร และปล่อยให้ร่างกายของท่านปรับตัว นายท่านจะสามารถเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ได้
หนึ่งสัปดาห์ต่อมา เฮ้อ ในที่สุดก็เปลี่ยนร่างกลับมาได้ มันยังดูแปลกๆ แต่อย่างน้อยก็เหมือนมนุษย์กว่า นั่นก็ไม่ได้แย่นัก
แต่ถ้ามังกรต้องการเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ มันง่ายมาก ในตอนที่นายท่านบ่มเพาะวิชาเทพมังกรจนถึงขั้นที่เก้า ท่านจะสามารถเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์ ความบริสุทธิ์ของสายเลือดนายท่านตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้ว
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใกล้เคียงกับมังกรที่แท้จริง แต่คำถามคือ การบ่มเพาะจะส่งผลกับในอนาคตไหม ข้าสามารถรู้สึกได้ว่าสายเลือดของข้าเข้าใกล้มังกรที่แท้จริง หลังจากเปลี่ยนร่างมังกรขั้นที่เก้า แม้แต่ร่างกายก็กลายเป็นมังกรอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้ในขณะที่รูปลักษณ์ของข้าเป็นมนุษย์มากกว่า แต่ไม่ใช่เพราะว่าข้าสร้างรูปลักษณ์ขึ้นมาเอง แต่เพราะว่าข้าเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ด้วยร่างมังกร ถ้าข้าบ่มเพาะวิชาเทพมังกรต่อไป ข้าเกรงว่าข้าจะเข้าใกล้ร่างมังกรยิ่งขึ้น แต่ข้าเป็นมนุษย์ วิชายุทธทั้งหมดที่บ่มเพาะของเผ่ามนุษย์ สิ่งที่พวกเขาต้องการคือกลายเป็นผู้เยี่ยมยุทธเทพเจ้า
ไม่ต้องห่วง นายท่าน แค่บ่มเพาะไปตามปกติ ในตอนที่นายท่านกลายเป็นผู้เยี่ยมยุทธเทพเจ้า ท่านสามารถตัดสายเลือดมังกรที่แท้จริงออกมา แล้วเปลี่ยนให้เป็นร่างแยกได้ ให้ร่างแยกเดินตามเส้นทางเทพมังกร และร่างมนุษย์ก็บ่มเพาะวิชายุทธต่อไป เพราะฉะนั้นสายเลือดเทพมังกรไม่ใช่สิ่งเลวร้าย ในตอนที่นายท่านค้นพบโอกาสในภายหลัง แล้วหาทางได้รับสายเลือดแห่งความโกลาหลมา ด้วยวิญญาณอาภรณ์เทพ สายเลือดทั้งสองจะไม่ขัดแย้งกัน
ข้าจะบ่มเพาะวิชาเทพมังกรต่อไป
วิชาเทพมังกรมี สามสิบหก ระดับ ระดับยิ่งสูงขึ้นยิ่งยากขึ้น ด้วยการบ่มเพาะร่างกายเป็นหลักสำคัญ หลังการบ่มเพาะ ท่านจะมีร่างกายของมังกร พละกำลังมากมาย อยู่ยงคงกระพันและอายุยืน ในตอนที่บรรลุขั้นที่เก้า ท่านสามารถเปลี่ยนร่างของท่าน เนื่องจากมีวิชาช้างมังกรเป็นทุนเดิม และร่างกายก็เป็นร่างของมังกรที่แท้จริง ความก้าวหน้านี้เรียกได้ว่าเร็วมาก ในเวลาแค่สองชั่วโมง นายท่านทะลวงขั้นที่หนึ่ง และหลังจากบรรลุขั้นที่สี่ พื้นฐานความแข็งแกร่งของวิชาเทพมังกรก็เหนือกว่าวิชาช้างมังกร
หนึ่งเดือนต่อมา เย่หมิงบ่มเพาะถึงขั้นที่เก้า พละกำลังของเขามีถึงห้าสิบหกล้านปอนด์ การเติบโตอย่างรวดเร็วของพลังของเขาทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ หลังจากนั้น เขาก็คิดเกี่ยวกับการเลิกบ่มเพาะ ถ้าข้าบ่มเพาะต่อไป พละกำลังของข้าจะไม่มากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์เลยเหรอ ความเร็วนี่เร็วมาก มันเร็วเกินไป มันดูไม่เหมือนมนุษย์ทำได้
อย่าลืม นายท่าน ท่านไม่ใช่มนุษย์ ท่านคือมังกรที่แท้จริง มังกรหนุ่มส่วนมากมีพละกำลังมากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ เพราะฉะนั้น พลังของท่านตอนนี้ยังไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่
ไม่ ข้ายังรู้สึกไม่สบายใจ มันยากที่จะยอมรับการเปลี่ยนร่างจากมนุษย์ให้เป็นมังกร เป่ยหมิง ใช้อภรเทพกำราบสายเลือดของข้าไว้ กดพละกำลังไว้ที่หนึ่งล้านปอนด์ตามปกติ
ได้เลย พละกำลังของท่านจะค่อยๆลดลงถึงหนึ่งล้านปอนด์
ถนนข้างซาน พี่ซานปิง พ่อกับแม่ข้าเป็นไงบ้าง พวกเขาน่าจะเกิดแล้วใช่ไหม
แน่นอน เราก็ฟื้นคืนความทรงจำของชีวิตก่อนแล้ว ข้ามีโอกาสพบกับเขาและบอกเขาเรื่องเจ้า และร้านค้าที่เจ้าทิ้งไว้ให้พวกเขา แม้ว่าพวกเขาเป็นแค่เด็กทารกที่พูดไม่ได้ พวกเขาก็แสดงความสบายใจออกมา
อ่า
เจ้าจะไม่ไปดูพวกเขาหน่อยเหรอ
ไม่ ข้ามีศัตรูมากมาย มันดีกว่าที่จะไม่ติดต่อกับพวกเขา แต่ข้าก็นึกไม่ออกว่าหน้าตาพวกเขาเป็นยังไง ข้าคิดว่าธงปีศาจเทวะน่าจะสร้างเสร็จแล้ว ข้าจะเดินทางไปยังนิกายเทียนกง แล้วชำระแค้นบางอย่างระหว่างทาง นิกายชี่หยาง ดีละ มีสมบัติมากมาย ทุกอย่างอยู่ในแหวนนี่ ตั้งแต่ศาสตราวุธยันของขลัง ด้วยทรัพยากรมากมาย ข้าจะทะลวงขอบเขตหวู่ซงภายในหนึ่งปี ฐานะของข้าในสระกระบี่จะสูงขึ้น แต่ท่านพ่อ แม้ว่านิกายชี่หยางมีถ้ำชี่หยาง มันไม่ได้มีทรัพยากรมากนัก ท่านทำให้ถ้ำชี่หยางว่างเปล่าเหรอ
นั่นไม่ได้มากมายอะไร ข้าก็แค่ย้ายมันออกไป อย่างไรก็ตาม นิกายเมี่ยวและนิกายอื่นๆก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับนิกายชี่หยาง ในเวลานั้นก็ถูกพรากไปเกือบหมดแล้ว แม้ว่าพ่อของเจ้าจะทะลวงขอบเขตหวู่ซงไปเมื่อไม่นานนี้ ข้าอายุเยอะแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเก็บทรัพยากรไว้ เจ้าใช้มันให้ดีล่ะ ทะลวงขอบเขตหวู่จุนให้ได้ในอนาคต แล้วทำให้พ่อภูมิใจ ในไม่ช้าก็เร็ว นิกายชี่หยางจะเป็นของเจ้า
ขอบคุณท่านพ่อ ข้าจะพยายามให้เต็มที่ เหลากู่ ซุนกวง ไสหัวออกมาซะ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ